ทุกคนครับ เคยสงสัยไหมว่าความทรงจำที่หายไป อาจจะถูกเก็บซ่อนไว้ในบางสิ่งบางอย่างที่ดูไร้ค่า ยินดีต้อนรับสู่ Detective Code M ครับ ช่องที่จะพาคุณไปไขรหัสลับในคดีที่ซับซ้อนที่สุด วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปในคดีของ กล่องต้องคำสาป กล่องไม้ธรรมดาที่ซ่อนความลับสุดสะพรึง ไม่ใช่แค่สมบัติ แต่คือความจริงของอดีตที่ถูกลบเลือน คุณเชื่อเรื่องความทรงจำที่ถูกสะกดไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย คดีนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณลุงวัยเกษียณคนหนึ่ง ได้มอบกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งให้กับผม ลุงบอกว่ามันคือมรดกชิ้นเดียวที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ แต่แกจำไม่ได้เลยว่าในนั้นมีอะไร มีแค่ความรู้สึกว่ามันสำคัญ แต่ก็เจ็บปวดทุกครั้งที่พยายามจะนึกถึง มันเหมือนมีบางอย่างปิดกั้นความทรงจำของแกไว้ เหมือนเป็นกับดักทางความคิด ผมสังเกตเห็นว่ากล่องใบนี้ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ แต่มีรูกุญแจที่ดูแปลกประหลาด กุญแจดอกนี้คือสิ่งที่ลุงมอบให้ผมพร้อมกับกล่อง มันเป็นกุญแจไขลานนาฬิกาเก่า ไม่ใช่กุญแจกล่อง ผมลองใช้กุญแจไขลานนี้กับกล่อง แน่นอนว่ามันใช้ไม่ได้ แต่ด้วยความสงสัย ผมจึงพลิกดูรอบๆกล่องอย่างละเอียด และที่ใต้กล่องตรงมุมที่แทบจะมองไม่เห็น ผมก็เจอเข้ากับร่องรอยบางอย่าง มันไม่ใช่ตัวหนังสือ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ประหลาดที่ดูเหมือนการจัดเรียงเข็มนาฬิกา สัญลักษณ์เหล่านี้เรียงต่อกันเป็นชุด ผมใช้แว่นขยายส่องดู และมันก็ดูเหมือนจะถูกสลักด้วยความประณีต หรือตั้งใจจะซ่อนมันไว้ หรืออาจจะเป็นแค่ความบังเอิญ ณ จุดนี้เรามีสองทางเลือกครับ คุณอยากให้ผม A ลองใช้สัญลักษณ์เหล่านี้เป็นรหัสลับ หรือ B ตามหาช่างทำกล่องไม้เก่าแก่เพื่อสืบหาที่มา คุณคือคนตัดสินใจครับ คุณเลือกที่จะให้ผมลองใช้สัญลักษณ์เป็นรหัสลับ ผมเริ่มวิเคราะห์สัญลักษณ์เหล่านั้น มันคือชุดของตัวเลขและสัญลักษณ์คล้ายจักรราศีผสมกับหน้าปัดนาฬิกา ผมใช้เวลาหลายวันในการค้นคว้าข้อมูล ผมลองเปรียบเทียบมันกับรหัสลับโบราณ กับระบบการเข้ารหัสของสมาคมลับ หรือแม้กระทั่งกับระบบการนับเวลาของยุคโบราณ ทุกอย่างดูเหมือนจะนำไปสู่ทางตัน แต่แล้วผมก็นึกถึงสิ่งที่ลุงบอก ความทรงจำที่เจ็บปวด สิ่งที่ปิดกั้นมันไว้ ผมกลับไปที่บ้านของคุณลุงอีกครั้ง และคราวนี้ผมพบสมุดไดอารี่เก่าๆของคุณย่าที่ถูกเก็บไว้ในลิ้นชักที่ซ่อนอยู่ ผมเปิดมันออก และพบกับบันทึกที่เขียนด้วยลายมืออันประณีต ทุกหน้าเต็มไปด้วยเรื่องราวในชีวิตประจำวัน แต่แล้วผมก็เจอเข้ากับหน้าที่ถูกเขียนด้วยหมึกจางๆ มีเพียงภาพวาดของนาฬิกาพกเรือนหนึ่งและข้างๆมีตัวเลข 1115 เขียนอยู่ ผมรู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่า 11:15 นี่คือรหัส ไม่ใช่เวลา สัญลักษณ์เหล่านั้นต้องเกี่ยวข้องกับเวลา ผมกลับไปที่กล่องอีกครั้ง และลองนำสัญลักษณ์ที่อยู่ใต้กล่องมาเทียบกับเวลา 12 ตำแหน่งของนาฬิกา คือ 12 สัญลักษณ์ 3 ชุดของสัญลักษณ์ หมายถึงชั่วโมง นาที และวินาทีรหัสชุดแรก ผมหมุนเข็มนาฬิกาไปที่ตำแหน่ง 11 นาฬิกา ตามด้วย 15 นาที และสัญลักษณ์สุดท้าย สัญลักษณ์รูปดาว ผมไม่เข้าใจ ผมลองทุกอย่างจนผมเกือบจะยอมแพ้ แต่แล้วผมก็นึกขึ้นได้ มันไม่ใช่เวลาปัจจุบัน มันคือรหัสจากอดีต ผมลองหมุนเข็มไปที่ 11:15 ตามที่ไดอารี่บอก แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณคิดว่าผมควรจะ A ลองใช้กุญแจไขลานนาฬิกาอีกครั้ง หรือ B มองหาสิ่งอื่นในห้องที่เกี่ยวข้องกับเวลา ทางเลือกอยู่ในมือคุณครับ คุณเลือกที่จะให้ผมมองหาสิ่งอื่นในห้องที่เกี่ยวข้องกับเวลา เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมครับ ผมมองไปรอบๆห้อง และสายตาก็ไปหยุดอยู่ที่นาฬิกาตั้งพื้นโบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่มุมห้อง นาฬิกาที่หยุดเดินไปแล้ว ผมเข้าไปใกล้ๆ และพบว่าที่หน้าปัดของมัน เข็มนาฬิกาหยุดอยู่ที่ 3 เม 17 สัญลักษณ์สุดท้ายคือสัญลักษณ์ที่คล้ายกับดวงดาว ผมเคยเห็นมันในแผนผังจักรราศี ผมใช้สัญลักษณ์นั้นแทนเวลา ผมลองหมุนเข็มนาฬิกาของกล่องไปที่ 11:15 และลองหมุนเข็มของนาฬิกาตั้งพื้นไปที่ 3 เม 17 แต่ก็ยังไม่เป็นผล ผมรู้สึกว่าผมกำลังใกล้ความจริง แต่ยังมีบางอย่างที่ผมมองข้ามไป ทันใดนั้นเอง ผมก็รู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่า ความทรงจำที่ถูกสะกด ความเจ็บปวด ผมมองไปที่กุญแจไขลานที่อยู่ในมือ และนึกถึงคำพูดของคุณลุง กุญแจไขลานนาฬิกา นาฬิกา นาฬิกา ผมมองไปที่นาฬิกาพกในไดอารี่และนาฬิกาตั้งพื้น มันคือสองห้วงเวลาที่แตกต่างกัน 11 ป่อง 1คือรหัสเวลา และ 3.7 คือรหัสปลดล็อก ผมเข้าใจแล้ว มันไม่ใช่การหมุนเข็ม แต่คือการไขลาน ผมกลับไปที่กล่อง และใช้กุญแจไขลานนาฬิกา หมุนไปที่ตำแหน่ง 1111 แล้วตามด้วย 3.7 เสียงกลไกเล็กๆ ดังขึ้นเบาๆ ผมได้ยินเสียงคลิกฝาของกล่องค่อยๆ เปิดออกอย่างช้าๆ แสงสีทองนวลตาค่อยๆ ส่องออกมาจากภายใน ผมคิดว่าผมจะได้เห็นสมบัติเพชรนิลจินดา แต่สิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่ มันคือกล่องดนตรี ขนาดเล็กที่ทำจากไม้และทองเหลือง รูปร่างของมันคือม้าหมุน เมื่อฝากล่องเปิดออก เสียงเพลงอันแสนคุ้นเคยก็ดังขึ้น มันคือเพลงกล่อมเด็กที่คุณย่าของคุณลุงชอบร้องให้ฟัง ทันใดนั้น ความทรงจำของคุณลุงก็ไหลทะลักออกมา เหมือนเขื่อนที่พังทลาย น้ำตาแห่งความทรงจำ น้ำตาแห่งความสุข ความเจ็บปวด และการจากลา สิ่งที่อยู่ในกล่องไม่ใช่สมบัติ แต่คือความทรงจำ ความทรงจำของครอบครัว และความรักที่ไม่มีวันจางหาย กล่องใบนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บสมบัติ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องความทรงจำที่มีค่าที่สุด และเพื่อรอให้ใครบางคนมาปลดล็อกมัน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ในที่สุดคดีนี้ก็ปิดลง ไม่ใช่ด้วยการจับกุม แต่ด้วยการปลดปล่อยความทรงจำที่ถูกสะกดไว้ กล่องใบนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อซ่อนสมบัติ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องความทรงจำที่มีค่าที่สุด และเพื่อรอให้ใครบางคนมาปลดล็อกมัน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแล้วครับ แต่เรื่องราวในช่อง Detective Code M ยังมีอีกมากมายให้คุณมาไขปริศนาไปพร้อมกัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสืบสวนสอบสวนแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าคุณอยากให้ผมไปไขคดีปริศนาอะไรอีก แล้วเจอกันใหม่ในคดีต่อไป สวัสดีครับ